เดือตุ้ยน้อยไปเที่ยวไหม ไปไหมไปเที่ยวกับแม่ไหม หืม ไปไหมไปเที่ยวกับแม่ไหม หืม <laughs> ไป ไปบ่นี่หมานี่ไปบ่ เอาอุ้มมันขึ้นเบิ้งเอาอุ้มมันขึ้นเอามันไปนำ ขึ้นเร็วตุ้ยน้อยขึ้นไปลูก เออขึ้นไปเร็ว ไปไปนู่นตุ้ยน้อยขึ้นเองได้ลูกไปนานไป ตุ้ยน้อยขึ้นรถว่ะลูก เร็ว ไปดื้อขึ้นไปนั่งแล้วไปขึ้น เนี่ยอีตุ้ยมันบ่ขึ้นมันขึ้นบ่เป็นไปเดี๋ยวแม่ปิดประตูให้ดื้อก่อน เออเอาขาเข้าไปเอาหางเข้าไปแม่จะปิดประตู ไปเร็ว นู่นไปขึ้นกับพี่เอิร์ธ
ไปไป
มา
มานี่มานี่ เอา
เร็ว โอ้ยมาเข้ามาเร็ว ขึ้นลูกขึ้นเร็วเร็ว เออ เออนั่น
ไป ไป เอา ไป
ข้างหลังมันมีของอุ้มขึ้นยากเปิดฝาท้ายไม่ได้ มาลงมาลูกเร็ว้
โอ อยู่ทางในอย่างดีแล้ววะ
ลงมามา มาเร็ว มานี่มาลงมา
<laughs>
เคยอยู่แต่หน่อยดอกบ้านนะจำได้บ่ดู
เออ จำได้ เอาเปิดประตูให้เขาไปเบิ้งที่เขาไปเป็นบ่
เออตุ๊กแก
เออนี่ออกมาทั้งหนูแลนออกเป็นสิบตัวพุ่นเนาะ
เออบ่ต้องเปิดดอกเดี๋ยวหนูสีแดงเขา
ไปเบิดแล้วหนูแลนไปพุ่นเบิดแล้ว
เออมันอยู่นี่แหละเดี๋ยวอุ้มอวดก่อน
แลนเข้าไปในป่าเบิดแล้ว นี่เบิ่งว่า
เออเจ็บ
เหลือยี่สิบกว่าถุงปุ๋ยพุ่นน่ะ
เออ เออ
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนเดี๋ยวค่อยกวด
พี่
เออ
มาทำอะไร
ตากข้าวครับ
<laughs> มืด
สวัสดีครับ
<laughs> เออโอเค
สวัสดีน้องทุกท่าน วันนี้มาตากข้าว
เมื่อวานเกี่ยวข้าวค่ะเมื่อวานติดธุระค่ะกระทันหันพอดีไปรับพี่สาวหรือว่าป้านะคะพี่สาวพี่นายเนาะ
อยู่จังหวัด
กับหลาน อยู่อุทัยธานีเอารถหกล้อไปกันเลยค่ะทั้งดึกๆเลยค่ะสามทุ่มสี่ทุ่มเพราะว่าก็หลานไม่สบายเนาะก็
อุทัยธานี
น้องก็น่าจะเป็นแบบคล้ายๆอะไรนะแบบ
โรคซึมเศร้า
โรคซึมเศร้าอะค่ะแบบไป
ไม่กินไม่ไปกินข้าวสามวัน
ป้า อ่าป้ามีไปมีครอบครัวอยู่ที่อุทัยทีนี้เหมือนว่าถ้าเอาหลานเอาลูกมาอยู่นี่มาอยู่บ้านตัวเองการรักษามันก็น่าจะดีมันน่าจะฟื้นฟูสภาพจิตใจดีกว่าอยู่นู่นเนาะก็เลย
จะมีมีญาติพี่น้องช่วยดูแล
ใช่ก็เลยได้ขนกันมาทั้งดึกๆเลยค่ะรจนากับพี่นายก็ไปตั้งแต่สามทุ่มถึงนู่นก็แปดสิบโมงเช้า ได้จอดพักตอนเช้าประมาณสัก
ไม่ได้นอนไปนอนอยู่
หกโมง
ไปนอนอยู่ไอจังหวัดชัยนาทอยู่ปั๊มปั๊มไอ ไอยังก่อน
ปั๊มปตท
ปั๊มปตทอยู่จังหวัดชัยนาทประมาณสัก
นอนประมาณสักสองชั่วโมงค่ะก็เดินทางต่อไปถึงนู่นก็สิบโมงก็พากันขนข้าวขนของเที่ยงก็ออกค่ะเดินทางมาถึงนี่ก็
สองชั่วโมง
เที่ยงคืน
ตีหนึ่ง ตีหนึ่งเที่ยงคืน
สิบสองชั่วโมงค่ะ
แทบไม่ได้พักรถเลย
ทีนี้ตอนเดินทางไปรถเกี่ยวข้าวก็โทรมาบอกว่าจะลงเกี่ยวข้าวให้โอ้ยทำยังไงดีทีนี้แล้วก็น้องอังเปาก็อยู่บ้านอีกก็พอดีน้องเอิร์ธอยู่พอดีเลยได้ช่วยก็ให้น้องเอิร์ธไปส่งน้องเสร็จแล้วก็น้องเอิร์ธก็ไปดูเขาเกี่ยวข้าวแล้วก็เนี่ยแหละค่ะก็ได้ข้าวมาก็เลยเอากองไว้ตรงนี้ก่อนวันนี้ก็เลยมาตากข้าวกันค่ะอันนี้ข้าวเก่าค่ะที่เห็นอยู่ในของปีที่แล้วยังเหลืออยู่เท่านี้ค่ะ
เหลือ
อาจจะเดี๋ยวอาจจะมีสมาชิกเพิ่มนี่ไงนี่ไงลูกตุ้ยนุ้ยอ่าไม่รู้ว่าจะมีลูกหรือเปล่า
ของทิพย์
<laughs> ท้องทิพย์ โอเคค่ะเดี๋ยวเตรียมเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องรจนานะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านยายนะคะอันนี้บ้านยายในในหมู่บ้านก็ห่างจากตัว โคกหนองนาสักห้าร้อยเมตรไหม
ว้ายห้าร้อยเมตรอย่างกิโลกว่า
กิโลกว่าเลย
ก็น้องเอิร์ธที่ว่าจะดึงสายอินเทอร์เน็ตไปมันหนึ่งกิโลสามร้อยเออหนึ่งหนึ่งพันสามร้อยเมตร
อ๋อ เพราะว่ามันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนาะทางมันนี้ถ้าตรงไปอย่างนี้ก็อาจจะไม่ถึงกิโลที่ใช่อันนี้อันนี้บ้านยายเดี๋ยว
เออ มันกิโลกว่า ก็กิโลอยู่ดีนั่นแหละ
คือหลายคนก็ถามว่าเวลาเด็กๆมานอนไหนหรือว่าที่ว่าทำเรือนรจนามันหลังเล็กมันไม่มีที่นอนห้องเด็กๆอยู่ไหนหลายคนก็ถามบ้านของยายอยู่นี่นะคะไม่มีใครอยู่ก็มันจะเป็นสองชั้นมีทั้งหมดสามห้องนอนของเด็กๆก็จะมีคนละห้องนอนเลยอยู่ชั้นบนนะคะบ้านหลังใหญ่แต่ไม่มีคนอยู่
เฉพาะชั้นบนมีสามห้องนอน
ใช่ค่ะข้างล่าง
ชั้นล่างอีกอยู่ชั้นล่างก็มีอีกหนึ่งห้องนอน
ห้อง เด็กๆก็อยู่นี่ค่ะเสาร์อาทิตย์ก็มานี่แต่อังเปาก็จะติดอยู่ที่นู่นมากกว่านะคะ
อืม
ก็น้องเอิร์ธจะอยู่นี่ประจำนะคะเสาร์อาทิตย์เวลาไปเรียนกลับมาก็มาอยู่นี่นะคะ
เดี๋ยวเก็บของก่อน
อันนี้บ้านยายค่ะ
เลอะมากเลยสกปรกมาก
เดี๋ยวรจนาจะพาไปดูในบ้านยายอีกรอบหนึ่ง
อยู่ในทางก็คือ
อืม สี่ เออเดี๋ยวรจนาพาเข้ามาดูในบ้านค่ะ
ตื่น
<laughs> เด็กๆก็จะอยู่นี่ประจำค่ะ นี่ชั้นบนนะคะก็ห้องเด็กๆก็อยู่ข้างบนค่ะ ที่รจนาทำบ้านหลังเล็กบ้านหลังเล็กเดี๋ยวรจนาก็จะทำเรือนนั้นของรจนากับพี่นายแล้วก็อาจจะทำเป็นหลังเล็กๆเหมือนคล้ายๆรีสอร์ทของใครของมันอีกค่ะของอังเปากับน้องเอิร์ธเนาะบ้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นของออมแอมนะคะ ไหนพี่เอิร์ธมาแล้วพี่เอิร์ธมาแล้วไปหาพี่เอิร์ธไป อืมไหนพี่เอิร์ธว่า พี่เอิร์ธอยู่ไหนวะ ปีที่แล้วได้หลายส่ำนี้บ่
ปีที่แล้วนะ
อืม
ปีที่แล้วเลยเกือบสองอุ้ม ปีนี้ก็ปีนี้ก็วันอุ้มกว่าๆปีนี้มันพอได้หลายคือปีที่แล้ว
ปี อืม
ปีที่แล้วหลายกว่า ตัวมาสามตัว ไปตัวเขา ตัวตัว ครับผมช่วยได้
ตากประมาณจักมื้อนี่
ตอนนี้ผมติดกับตาไปสักสามหมื่นสี่หมื่นคนละ
อืมแต่ข้าวเราแห้งดีอยู่แม่นบ่
ไม่เป็นไรนะ
มันบ่ได้แช่น้ำอยู่ในหนองตอนนั้นเนาะ
บ่บ่บ่ได้เจอ
ตอนนั้นน้ำหลาย
เขาไม่ค่อยลงเขามันยืน
ตากเป็นอาทิตย์
ปีที่แล้วเขาล่มหลาย ปีนี้เขามันยืนหลาย
ถ้าข้าวเปียกนี่คือตากโดนเพราะว่ามันแช่น้ำ อันนี้ข้าวแห้ง ตาก แบบนี้แล้วก็กลับมื้อละเที่ยติอ้ายนาย
สองเทียสามเทียคนละ
อืมกลับไปกลับมาเนาะเคลียร์ไปเคลียร์มา
มันก็สิไปขึ้นสะพานไปหยังไปไปเฮ็ดของเขานั่นน่ะ ออกไปเล่นของเขา
อืม
เขาบ่ได้กัดมันแน่ดอกเฮ็ด มันก็มาไปซื้อ แต่กัดมันต้องรีไง เดี๋ยวมันเฮ็ดให้คือจังไงเราบอกว่ามาที่อยู่มาที่นี่สิ
ตากตรงนี้ไม่พอค่ะ ได้มาตากข้างๆด้วย ตรงนี้ข้างบ้านด้วยค่ะ ดีเลยพอดีเลยมีแต่ไข่ตัวนี้ ตรงผุ่นหมามันจะหมุนพังมาดูไอ้ตัวผะแยงดำๆนะ
บ่หมุนเนาะก้อนหินทับไว้
ก็คุมคุมไว้กันน้ำค้างมันลงเขาไหมลูก
อยู่ทางนอกกันเนี่ย
ตอนแรงนะ
ข้างในนี่บ่เป็นหยังดอก
เออ ข้างในมันบ่เป็นหยังดอกคุมแต่ข้างนอกกันน้ำค้าง คุมแต่ข้างข้างข้างบ้านพุ่นละ มาลูกมาเร็วกลับบ้านเร็วไปตุ้ยนุ้ยไป ไปดื้อล่ะ ดื้อ ดื้อไอ้ดื้อ
มันอยู่บ่ได้อยู่ในบ้าน
เอาดื้อบ่ได้อยู่ในบ้านติเอิด
มาออกมากลับบ้านแล้ว แกกลับบ้านแล้วกินฮอดบ้าน
สีมันห้องยิงยิงกันวะ
มาไปนอนมา
ดื้อเอ้ยดื้อกลับบ้านลูกกลับบ้าน เอา ดื้อไปใส่ละบัดเนี่ย แต่ว่าบ้านนี้ดื้อกับตุ้ยนุ้ยเคยอยู่ตอนเด็กๆ แต่บ้านกับ โคกหนองนาก็ออกไปประมาณกิโลหนึ่ง มันอยู่ซอยสุดท้ายค่ะ เขากลับได้อยู่ ไปตุ้ยนุ้ยนี่แหละขี้กลัว
ขึ้นมา เร็ว
ไปขึ้นรถลูกไปกลับบ้านเร็ว
มาขึ้นมา ขึ้นไปเราขึ้นไป
ก็คืออดื้อเลยอดื้อขึ้นเอง ไปเร็ว
ขึ้นไป
กลับแล้วค่ะ นี่ตุ้ยนุ้ย
ยิ้มแฉ่งจนนี้ยิ้มแฉ่งอยู่ขาเก
ตุ้ยนุ้ยเห็นแต่ตุ้ยนุ้ยตัวเดียวค่ะ เจ้าดื้อไม่เห็น
เดี๋ยวให้น้องเอิร์ธดู
ให้น้องเอิร์ธดูแล้วก็พา ขึ้นมอไซค์กลับรจนาเรียกหาเมื่อกี้ไม่เห็นเลยค่ะ
วิ่งกลับมาก่อนแล้วดื้อนะ
กลัวจะวิ่งกลับมาก่อนนะ แต่ถิ่นนี้เขาเคยมาเที่ยวบ่อยอยู่ค่ะ ตอนที่เขาติดสาวเขาไปทั่ว ไม่เห็นไม่เห็นดื้อ ไปเล่นไหนเนาะนี่เนาะ นั่น ยังไม่ถึงบ้านเลย แต่รจนาโทรบอกน้องเอิร์ธเมื่อกี้แล้วค่ะว่า ดื้อยังไม่มาไม่เห็นดื้อเดี๋ยวค่อยให้น้องเอิร์ธ อุ้มขึ้นมอไซค์กลับค่ะ เขาเคยนั่งมอไซค์อยู่ ไปประทันเลย มาถึงแล้ว
ขึ้นมาแล้วบ่
โอ้ ยขึ้นรถมา จะกมาอีทาใดอุ้มมาหรอวะ นั่น มาแล้วค่ะ อยู่บ้านไม่รู้ไปเที่ยวไหน รจนาถ่ายไม่ทันเลย มัวแต่กำลังเตรียมแพ็คของไม่ได้ยินเสียงอยู่ในห้องค่ะ <laughs> น้องเอิร์ธไม่ได้บอกแม่แม่ถ่ายบ่ทันเลย
เอา
ถ่ายอดีขึ้นรถบ่ทันเลย หลังจากแม่มามันมันมันอยู่ไสมันมาแต่ทางใดมันเข้าบ้านบ่
มันแล่นมาแต่หลังบ้าน
อืม จะก็ไปเที่ยวไสเอามันขึ้นรถมาหนูได้อุ้มมันบ่อุ้มมันมือหนึ่งติ
มันเบียดมา
เบียดมากเลย
มันเอนตัวมาข้างหลัง
เออมันชอบเอ็นโตมาแล้วขามันตูดมันนั่งเบาะบ่
นั่งอยู่
เออมันนั่งจังสั่นแหละมันชอบเบียดมา มันย่านตู เฮ้ย จะก็ไปเที่ยวไหนเรียกหาก็ไม่เห็น
แพ็คของติ
เออใส่ว่าสิไปตามบักฮงกิน
เออรถเกี่ยวหัวตะโทรมาบอกเมื่อกี้ว่าสิเกี่ยวข้าว
ติ
เดี๋ยวไปหาตำบักหุ่งกินก่อนเนาะแล้วค่อยออกไปเบิ่ง
เออพอดีเลย
อืม
ได้บิน
โอ้
โดนบ่
มื้อนี้แพ็คแพ็คของหลายแท้มื้อนี้
เดี๋ยว บ่หลายนี่บ่ค่อยหลายเพราะว่าเมื่อวานก็เพิ่งส่งไป
จักกล่อง อืม
ของมาส่งเมื่อวานเนี่ยหมูมาส่งเมื่อวานเนี่ยเด้
ถ้าเบิ่งก่อนถ้ามาเกี่ยวกลางคืนก็อาจจะบ่ได้บินโดรน
เหรอ
ย้านได้เกี่ยวกลางคืนไงเพราะว่า
แต่เขามาลงทางของเฮาแล้ว
เออ
ลงปลาทุเรียน
ป่าทุเรียนแหละน่าจะไปได้เกี่ยวป่าทุเรียนก่อน
หรือ ลงสวนยายค่ะ
อืม
รถเกี่ยวโทรมาบอกว่าจะเกี่ยวแล้วอันที่ไปตากเมื่อเช้านี้
มาจากสามไร่
มาจากสามไร่ฝั่งฝั่งไปบ้านอาจารย์คิงอะเนาะอยู่ติด
ติดถนนติดถนนใหญ่เลยฝั่งทางโน้น
ติดถนนใหญ่มีสามไร่ค่ะ ขายข้าวให้ค่าเกี่ยวค่ะ
แบ่งขายสัก แปลงหนึ่ง
นิดสักหน่อยเพราะว่าข้าวเก่าเราก็ยังเหลืออยู่เหลืออยู่สิบกระสอบเนี่ยละมั้ง
ยี่สิบยี่สิบสามถุงปุ๋ย
เลี้ยงหมาด้วยเลี้ยงอะไรด้วยหมูสวรรค์หมูฝอยมาใหม่ๆนะคะแล้วก็
<laughs>
เบอร์โทรเดี๋ยวรจนาทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะ
อืม
เป็น แอด ไอ ดี ไลน์ก็ได้โทรก็ได้นะคะถุงละหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ สวยด้วยรอบนี้ ไอ้นายไว้อย่างไรคะ
อ๋อเราทำนาสามแปลง
อ๋อ
ก็จะเก็บเอาไว้กินเองสักสองแปลง อีกแปลงหนึ่งก็จะขายเอาไว้ให้ค่ารถเกี่ยว
แต่เราส่งไปให้ลูกค้ามันก็จะอาจจะบ่สวย
ก็อาจจะมีการกระแทกอะไรนิดหน่อยด้วย
<laughs> ให้ดูค่ะว่าหน้าตาก่อนส่งมันมันสวยนะคะ มันสวยทุกถุง
แต่ไปถึงลูกค้าแล้วก็จะบิดเบี้ยวนิดนึง
แล้วก็จะ เบี้ยวบูดเบี้ยวเนื่องจากขนส่งมันกระแทกเนาะ มันจะไม่สวย
อืม
ทำไปแล้วหลายสิ่งหมูฝอย หมูฝอยมันใส่ไอ้ตู้เย็นไปได้ไหม ใส่กล่องต้องใส่สิเอาถุงเอากล่อง บรรเลงแล้ว คุณน่ะพอครัว พอข้าส้มตำ โอ้รจนาทอดไก่ไว้
ได้ละ
เดี๋ยวทอดไก่สิไหม เออเออเออฮ้อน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 
อันนี้บอกพี่อันนี้บอก
ว้าวเหลียง ปลาแดกเออแมน ไก่เหลืองกรอบ
มันจะเค็มมันจะเปรี้ยวเลย
นาวจวดจวดมันเข้มตัวล้างมือยังล่ะ
ล้างแล้วอาบน้ำพุ่นนะ
อือหือ
ไปอันนั้นเขาก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
สิ ใส่อีหยังแน่ก็ใส่น้ำปลาปลาร้าบักนาวผงชูรสน้ำตาลก็ครบเลยตัว
อืม น้ำตาลครบแล้ว
คือน้ำน้อยแท้ตาบักหุ่งคือน้ำน้อยแท้
ยังไม่ทันได้ใส่น้ำปลาลืม
บ่ต้องใส่หลายดอกเด้อคันใส่น้ำปลาร้าหลายแล้วอะ
น้ำปลา แค่นี้เนาะ
อืม เสร็จเรียบร้อยแล้ว บักพริกเผ็ดโอ้น้ำลายแตกหอมห่วยๆอืมหอมห่วยๆไป
เอาหอมแต่ อ่ะเดี๋ยวเราชิมดู
ชิมเลย <laughs>
คือบ่เห็นมีน้ำมีหยังมาคือแห้งๆสิวะ ถ้าตำส้มบ่มีน้ำแบบแห้งๆสิเขาว่าบ่แซ่บ
เออ อืม คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ เป็นจั่งใด
เผ็ดขนาดเลย
ยังยังสงสัยโอ้ยเผ็ดอุสิกินนำได้บ่เนี่ย คือซิมหลายคำแท้
อืมพอละ
อืม โอ้กรอบ
กรอบขนาดนั้น
อืม เอิด กินข้าวลูกกินตำบักฮุงลูกมา
วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับ
อืม
เอาแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่ง
เอาเอิ้นกิน
เพราะว่าเมนูแบบนี้เราต้องใช้มือ มันถึงจะยั่วน้ำลายคนดู <laughs> มาครับทุกท่าน คำแรกลงท้องไป
อืมคำต่อไป
คำต่อไป <laughs> ติดคอ
<laughs> คำแรกลงท้องคำต่อไปลงหยังเอิ้น
อร่อย อืม ไก่ก็
กรอบ
กรอบ อืมอีกคำหนึ่ง ยั่วๆ อื
อืม
ม
มาค่ะ กินส้มตำกับทอดไก่กับรจนา แล้วก็พี่นายกับน้องเอิร์ธค่ะ
อันนี้เขากินแบบผู้ดี
<laughs>
คำที่สามลงท้องไป
โอเคค่ะ รจนาขออนุญาตกินส้มตำก่อนค่ะ เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวไปไหนคะ
ไปหนองมะกอก ไปเฝ้าช้าง ไม่ได้เฝ้าช้างเฝ้าไร่มัน เฝ้าไร่มันสับปะหลังเพราะว่าเมื่อคืนน้องเอิร์ธไปเฝ้า วันนี้ก็จะไปเอง เอาตัวไป
รถเกี่ยวข้าวไม่มาค่ะ เขาโทรมาบอกว่ารถเทรลเลอร์ รถเข็นรถเกี่ยวข้าวพังค่ะ ก็เลยเลื่อนนัดไปวันหนึ่งหรือสองวันนะคะ
เทเลอร์ เทเลอร์พัง
พอกินข้าวเสร็จค่ะ รถ เอ่อ เจ้าของรถเกี่ยวข้าวก็เลยโทรมาแจ้งว่า รถเทรลเลอร์มันพัง โอ้ย อูว่าจะเอาของไปส่งเขาพร้อมกับไปขายเขา ก็สั่นสิได้ไปมื้ออื่นเด้นี่ ได้ไปส่งของมื้ออื่น
อืม อืม
เพราะว่าที่แรกว่าจะเข็นข้าวไปขาย แล้วก็เอาของไปส่งด้วยที่รจนาแพ็ควันนี้ สงสัยต้องได้ไปส่งแต่ของเองละพรุ่งนี้ กะว่าจะไปสอง
อืม
ไปทีเดียวได้สองอย่างอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพี่นายก็จะเตรียมตัวไปหนองมะกอกแล้วค่ะ โอเคค่ะ วันนี้รจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วก็อุดหนุนรจนาแล้วก็พี่นายนะคะ วันนี้รจนากับพี่นายต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วเข้ามาทำไม ลืมกระเป๋า
ลืมกระเป๋าเดินไปเรียกไอ้ดื้อกับตุ้ยนุ้ยมา ก็เลยลืมกระเป๋า
ต้องขังไว้ไม่งั้นวิ่งตาม ไป กระเป๋ากระใหญ่พูด
บ่ได้ง่ายดอกประตูมันน้อย